ทำไมคนจีนเขาชอบขากถุย
เนี่ยเนี่ยชอบถามแบบนี้คือคนจีนที่ว่าเนี่ยคือคนจีนแบบไหน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนคนจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเป็นเหมือนกันทั้งประเทศเลยป่ะชอบขากถุยคำตอบก็คือไม่ใช่เป็นแค่บางกลุ่มก็จะเป็นคนจีนรุ่นเก่าอายุเยอะๆหน่อยเพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยตำราแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการเคลียร์คอมากๆคือไม่ต้องการให้มีเสลดหรือว่าน้ำลายอะไรอยู่ในคอเพราะว่ามันจะเป็นบ่อเกิดสู่การป่วยด้านต่างๆมีคำภาษาจีนเลยบอกว่าฐานปูชี่ปิ้งปูยี่เวลาคนป่วยเนี่ยต้องพยายามเอาเสมหะเอาน้ำลายออกจากคอให้มากที่สุดรวมถึงตอนที่จีนเนี่ยคือเปลี่ยนประเทศเป็นคอมมิวนิสต์ก็เร่งพัฒนาอุตสาหกรรมต้องบอกว่ามีปัญหาอย่างมากในเรื่องของมลภาวะโดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนเหนือที่ใกล้ทะเลทรายคนก็จะเป็นปัญหาเรื่องของทางเดินหายใจค่อนข้างเยอะซึ่งเด็กที่เกิดในยุคนั้นเนี่ยก็ยังหลงเหลือมาเป็นผู้สูงอายุบางส่วนในวันนี้ที่ยังมีพฤติกรรมแบบนั้นอยู่อย่างไรก็ดีปัจจุบันนี้รัฐบาลจีนรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยในมุมมองของพี่น้องชาวต่างชาติเนี่ยอาจจะดูแล้วแบบไม่ค่อยซีวิไลไม่ค่อยเป็นสากลเขามีการรณรงค์นอกจากการห้ามสูบบุหรี่ซีซัวแล้วเนี่ยก็จะมีป้ายตัวนี้เขาจะเขียนว่าชิงอู้สุยตี้ถูฐานถ้าแปลตรงตัวนะก็คืออย่าซีซัวถ่มน้ำลายตามสถานที่ต่างๆอย่าซีซัวถ่มน้ำลายลงพื้นซึ่งเอาไว้เตือนบรรดาผู้สูงวัยบางกลุ่มอย่างไรก็ดีอย่างย้ำอย่างไรก็ดีหลายครั้งมากๆมีอยู่สองกลุ่มเท่านั้นเองหนึ่งก็คือผู้สูงวัยที่เขาเคยเป็นเด็กในช่วงที่จีนยังลำบากหรือมีความคิดแบบเก่ากับสองคือคนต่างจังหวัดในเมืองจีนที่ไม่ได้รับการศึกษาและการอบรมที่ดีพอ